โรงเรียนอิซุมิยะ สู้เขา สู้เขา เขตกีฬา เอ๋ ชมรมกีฬาเหรอ อะไรอ่ะ แข่งกีฬาตามประเภท นโยบายชมรมต่างๆให้พร้อม ให้สร้างชมรมต่างๆให้พร้อม อย่าเพิ่งแปลกใจไปเลย โค้ช กว่านโยบายของครูใหญ่จะกลายเป็นจริง ต้องใช้เวลากว่า ห้าสิบ ปี ตรงนี้เป็นห้องชมรม แต่สนามกีฬาอยู่อีกทางหนึ่ง นี่ยังไงล่ะ เวทีฝึกของชมรมซูโม่ โอ้โห ห้องชมรมคาราเต้ กีฬาที่โรงเรียนชนะติดต่อกันมาถึงห้าปี ว้าว เวทีชมรมมวยปล้ำที่สร้างนักกีฬาโอลิมปิกให้กับประเทศ ว้าว และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ ห้องฝึกใหม่ของชมรมมวยไทย หา ชมรมมวยไทย ฮ่าฮ่าฮ่า ที่นี่ใช้เวลาเตรียมสร้างกว่าสิบปี พอดียังไม่ได้ปรับปรุงนะ นึกว่าจะเป็นห้องซะอีก โธ่ ยังไงก็ตาม ยามาสกิที่เคยสร้างชื่อเสียงให้กับชมรมมวย ต้องมาพ่ายแพ้ต่อหน้านักเรียนทั้งโรงเรียน หากปล่อยให้เรื่องเงียบไปเฉยๆ คงไม่ได้การแน่ เพราะว่าทุกชมรมก็มียอดฝีมือของตัวเอง ก็สมควรสามัคคีกันมากกว่าทะเลาะกัน แต่ว่าหากจะประลองฝีมือกัน ก็ควรให้อยู่ในกฎเกณฑ์ของกีฬา ไม่ควรฝ่าฝืนหลักเกณฑ์แข่งขัน ด้วยน้ำใจนักกีฬา ยังไงก็ตาม ชัยชนะคือเป้าหมายสูงสุด ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม คนขี้ขลาด คนใจไม่สู้ ไม่ว่าจะต่อสู้ยังไง ทุกคนก็อยากจะชนะทั้งนั้น ทุกคนจึงต้องสู้อย่างสุดใจ เพราะฉะนั้น คนที่มีใจสู้และมุ่งมั่นเพื่อชัยชนะ ก็มีแต่เธอเท่านั้น โนริทะคะ ครูรู้ว่าเธอทำได้ แม้ว่าเธอจะดูผอม แต่ก็แฝงไปด้วยพิษสง แถมยังมีใจนักสู้ สู้ไม่ถอย ถึงได้เอาชนะยามาสกิได้ ด้วยหัวใจนักสู้ของเธอ ว่าแต่ว่าอะไรนะ ที่เป็นกำลังใจของเธอ สิ่งนั้นก็คือ เราชวนนาคายามะผู้น่ารัก ไปดูคอนเสิร์ตด้วยกันยังไงล่ะ งั้นเหรอ เอ๊ะ กางเกงนักมวยของผมล่ะ อ๋อ กางเกงเหรอ เอาไปเข้าเครื่องซักผ้าแล้ว ฮะ เครื่องซักผ้า อุตส่าห์ทำงานตั้งสามเดือน อาบเหงื่อต่างน้ำ โธ่ ตั๋วคอนเสิร์ต ป่านนี้มีป่นไปหมดแล้วหรือ ริโกะจ๊ะ ทางนี้ นะจ๊ะ วันหยุดนี้ไปดูดอกไม้ไฟกันเถอะ ไม่ว่าผมจะไม่เข้าใจที่คุณพูด ผมผิดเอง วันอาทิตย์นี้ไปดูดอกไม้ไฟกันนะ รับรองว่าสวยจริงๆ หัวใจฉันไม่เคลือบแคลงอะไรในตัวเขาอีก แหม หวานซึ้งจริงๆ นี่แน่ ถึงต้องพยายามเอาชนะใจนาคายามะให้ได้ ให้ทุกคนได้รู้ได้เห็น แล้วก็ถือโอกาสบอกกับนาคายามะว่าเราจริงใจกับเธอแค่ไหนต่อหน้าคนอื่น แต่ว่าก่อนอื่นต้องสืบดูให้รู้ว่านาคายามะชอบอะไรบ้าง คือผมเป็นนักข่าวจากโรงเรียนซูโอ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ นักมวยดาวรุ่งที่ชื่อว่านาคายะอยู่ที่นี่ไหมครับ ใช่แล้วล่ะครับ ผมนี่แหละนาคายะ ตัวแทนของชมรมมวยสากลที่เก่งที่สุด พอจะทราบไหมครับว่าใครจะเป็นคู่ต่อสู้ของคุณได้บ้าง อุดะจากโรงเรียนอิวาตะ หรือว่าฟุรุคาวะจากโรงเรียนโยชิตะ หากรุ่นเดียวกันแล้วล่ะก็คงจะไม่มีใครเก่งกว่าผมแล้ว แต่ว่าถ้ามีก็คงจะเป็นโนริทาคะมั้ง โน โนริทาคะอย่างนั้นเหรอ ชมรมมวย โทษทีนะครับ เราเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาโรงเรียนซูโดครับ กำลังทำสกู๊ปการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนต่างๆ ขอสัม เออ เอ๊ะ ราชาน็อกเอาท์ยกหนึ่งอย่างยามาสกิ ทำไมถึงหน้าตาบวมปูดขนาดนี้ แย่แล้ว คือว่า ช่างเถอะครับ ถึงยังไงคุณก็ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนอิยุมิยะอยู่แล้วนี่ครับ ใครคือคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวครับ เดี๋ยวก่อนสิครับ เวทีระดับแชมป์นั่นคงไม่มีใช่ไหมครับ มีสิ โนริทาคะยังไงล่ะ โนริทาคะเหรอ ตะกี้นาคายะก็พูดถึงนี่ เอ มีด้วยเหรอ มีหรือเปล่านะ โนริทาคะไม่มีรายชื่อนี่นา คู่แข่งของทั้งยามาสกิกับนาคายะที่ชื่อว่าโนริทาคะ ใครเหรอ แกอยากจะรู้ไหมล่ะ ที่ปรึกษาชมรมยูโด โมริมูระ เซจิโร่ ฮะ คนที่ตั้งชมรมยูโดของโรงเรียน ฉายาปีศาจแห่งยูโดนักเรียน เอกุชิ โยสุเกะ ยังไงล่ะครับ โธ่ โนริทาคะอุตส่าห์ตั้งหน้าตั้งตารอคอย ตัดสินใจช้าจังเลยนะเราเนี่ย บ้าจัง แหม รู้สึกเขินยังไงก็ไม่รู้ ตอนนั้นที่เราพูด ชนะก็บอกเขาแล้วนี่นา อย่ายอมแพ้นะ หมายความว่าอย่ายอมแพ้ ที่จะจีบฉันด้วยหรือเปล่านะ อืม ไม่อยากบอกโนริทาคะเลย ว่าจริงๆแล้ว เราเองก็ซื้อตั๋วไว้เหมือนกัน ซื้อตั๋วนานแล้วด้วย แต่ว่า ชักจะไม่อยากจะไปซะแล้วสิ ตอนนี้อยากดูอย่างอื่นมากกว่า สิ่งที่อยากดูมากกว่าตอนนี้ก็คือ อยากดูแข่งซูโม่ต่างหากล่ะ ว่าแล้วก็อุตส่าห์ไปรอจองซื้อตั๋วมาจนได้ ได้แล้วจ้า ตั๋วซูโม่ ความลับของนาคายามะ เรารู้หมดแล้ว อุตส่าห์คอยเก็บข้อมูลมาตั้งนาน ทุกอย่างเกี่ยวกับนาคายามะต้องสืบให้หมด ถึงจะสอบตกก็ช่างมัน ขอให้ได้ข้อมูลของนาคายามะ ก็พอใจแล้ว นาคายามะชอบกีฬาเกี่ยวกับการต่อสู้ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นยูโด มวยสากล คาราเต้ แต่จริงๆแล้ว นาคายะชอบซูโม่ วากาฮานาดะมากกว่า นั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่าวากาฮานาดะจะดูน่ากลัว แต่ทำไมถึงมีเสน่ห์อย่างอื่น ต้องตรวจสอบข้อมูลดู ทำให้นาคายามะประทับใจเราให้ได้ เปิดวิดีโอดูดีกว่า ขอโทษด้วยนะจ๊ะ นาคายามะ ฉันคงไปดูคอนเสิร์ตด้วยไม่ได้แล้ว อืม ตกลงไม่ไปงั้นเหรอ ใช่แล้วแหละ ขอโทษด้วยนะจ๊ะ แล้วค่อยคุยกันใหม่นะ เหลือตั๋วอีกใบหนึ่ง ทำยังไงดี แหม แข่งมวยวันนั้น ชกกันได้มันจริงๆ แต่ตอนจบดันได้ดมฉี่นี่นะสิ เฮ้ย แต่ว่ามันชกกันสะใจดีนะ ชมรมมวยคงขายหน้าน่าดูเลย โนริทาคะเจ๋งจริงๆ โค่นไอเมงนั่นหมอบตั้งหลายครั้งแน่ ไอ้กะโหลกหนานั่นนะคงหมดอนาคตไปแล้ว เป็นยังไง โดนนินทาน่าดูเลยนะ ยามาสกิ แกเองเหรอ นาคายะ ขนาดหนังสือพิมพ์ยังลงข่าว แพ้มือสมัครเล่นอย่างโนริทาคะ แต่อย่าคิดอะไรมากเลย ทุกอย่างมันไม่เที่ยง ข้าเองก็ผ่านการชกมามาก โดนต่อยมาก็เยอะ แต่ไม่เคยเจอหนักแบบนี้มาก่อน ไม่คิดว่าผอมๆอย่างโนริทาคะจะแข็งแรงขนาดนั้น เวลาเตะแต่ละที แรงไม่เบา แบบนี้ถ้าไม่โดนด้วยตัวเองก็คงไม่รู้ ข้าเข้าใจดีว่าแกรู้สึกยังไง แต่ว่าหากเทียบกับยอดฝีมือจากชมรมอื่นๆแล้ว ทุกคนรวมตัวกันก็คงเอาชนะสวามูระได้แน่ แต่ว่าตอนนี้อาจารย์มารุยามะคอยเป็นโค้ชให้มันอยู่ คงล้มโนริทาคะลงไม่ได้ง่ายนักหรอก หากมีโอกาสล้มโนริทาคะได้ ชมรมมวยก็จะฟื้นคืนชีพ มีชื่อเสียงอีกครั้ง นั่นก็ขึ้นอยู่กับพลัง พลังของเราเองนั่นแหละ อะไรเหรอ ยามาสกิ เอ๊ะ ใครนะ ยินดีต้อนรับสำหรับโนริทาคะ คิดไม่ถึงเลยจริงๆ ว่าจะชกให้ยามาซากิล้มลงได้ตั้งสี่ครั้ง พวกเราอยากแสดงความยินดี ก็เลยมารวมตัวกันเอาใจช่วย ตอนแรกนึกว่าไม่เท่าไหร่ แต่จริงๆ พอเห็นชกมวยแล้ว ก็ประทับใจมากๆ เป็นที่ปลาบปลื้มของห้องเรา เอ้ย ของชั้นเราทั้งชั้นเลยนะ เฮ้อ อุตส่าห์มารอแสดงความยินดี ยังไม่โผล่หัวมาสักที แผนการของเราเฉียบขาดจริงๆ นาคายามะ ต้องมาตรงเวลาอยู่แล้ว ตอนนี้อยู่ตรงนี้ แปลงดอกไม้ เวลาแปดโมงสิบนาที ประตูโรงเรียน ทุกคนเข้าประตูโรงเรียนตอนเช้า พอนาคายามะเดินมา ก็จะพบกับกลุ่มนักเรียนที่มายินดีกับฮีโร่คนใหม่ และแล้วนาคายามะก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าซาวามุระที่เพิ่งกระโดดออกมาจากแปลงดอกไม้ ฮีโร่ตัวจริงของโรงเรียน และต่อหน้าคนเป็นจำนวนมาก ซาวามุระก็จะเปิดฉาก นี่ครับตั๋วซูโม่ที่คุณอยากดู และก็วิดีโอสองของสองซูโม่ตอนยังเด็ก ได้โปรดครับ ของเล็กๆน้อยๆ จากหัวใจของผม เอ๊ะ รู้ได้ยังไงว่าฉันชอบอะไร แต่ว่าฉันเออค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะ สิบหก ปีแห่งความเศร้า ต่อจากนี้ชีวิตของเราก็จะโรยด้วยกลีบกุหลาบแล้ว ตั๋วยังเหลืออีกใบเนี่ย ทำยังไงดีนะ นึกออกแล้ว พอเข้าประตูโรงเรียน เดี๋ยวนี้ชอบเล่นเสี่ยงทายนะ สนุกดี เจอใครก่อนก็ให้คนนั้นแล้วกัน นาคายามะครับ เอ๋อาโอ๊ย สวามุระ ตั๋ว ตั๋วหายไปไหน ตั๋วอยู่นี่ไงไอ้แห้ง ผู้ชายตัวอ้วนสูงใหญ่ ฉีกตั๋วของสวามุระทิ้ง อาแชมป์ยูโดนักเรียน ยามากาวะ ฮึม อุตส่าห์เข้าคิวรอตั้งสามคืน กว่าจะซื้อตั๋วได้ นี่แน่